สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับวันนี้อ่าผมก็จะพามา พามาดูต้นที่ติดรางวัลนะครับ ว่ามีต้นไหนบ้างนะครับที่ได้รางวัล โอเค ต้นเข็มต้นนี้นะครับก็จะได้รางวัล มาทรงมาตรฐานนะครับเหรียญเงินมาดูต้นนี้นะครับ ต้นโมกต้นนี้ ก็ติดรางวัลครับเหรียญทองแดง สวยนะครับเหรียญทองแดง อ่าต้นนี้นะครับต้นนี้ เหรียญทองแดงเหมือนกันนะครับ สวยมากนะครับ โอเคเดี๋ยว มันถ้าต้นไหนได้รางวัลก็จะมี ป้ายป้ายติดนะครับ อันนี้ก็ติดรางวัลนะครับ มาตรฐานเหรียญทองแดง นะครับ เหรียญทองแดง โอเค แล้วก็เชอร์รี่แคะต้นนี้เอ่อเชอร์รี่ต้นนี้นะครับ อันนี้เหรียญทองนะครับดูครับ นี่เหรียญทอง สวยมากนะครับต้นนี้ เหรียญทอง เชอร์รี่ อ๋อแฮมหน้า แฮมหน้าต้นนี้นะครับเหรียญทองแดงนะครับ ต้นนี้เหรียญทองแดงครับแฮมหน้า แล้วก็ อ๋อมีต้นนี้นะครับ โครงสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นโพต้นโพโพฮาวายหรือเปล่า นี่ครับสวยมาก สมกับรางวัลไหมครับ อ๋ออันนี้ต้นต้นหมากต้นนี้นะครับ หมากต้นนี้ ก็เหรียญทองแดงนะครับ โอเคเดี๋ยว นะครับหมากโอเค อ๋อมีต้น ต้นนี้นะครับมะนาวเทศ ใช่ไหมต้นนี้ได้เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดง นี่โมกต้นนี้ เหรียญทองนะครับ ดูครับ เหรียญทองนะครับเหมาะสมอย่างยิ่งนะครับเหมาะสมมาก สวยมากนะครับ อันนี้ก็ เหรียญทองแดงนะ ต้นโมก รางวัลบอนไซมาตรฐานอันนี้เหรียญทองแดงนะครับต้นโมก ต้นโมกสวยดีสวยดี ต้นโมก โอ้ตะโกต้นนี้นะครับ ดูตะโกต้นนี้นะครับ ตะโกต้นนี้ได้ เหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดง ดูดูภาพรวมนะครับ ดูภาพรวม ภาพรวมสวยมากนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับอันนี้ก็เหรียญทองแดงนะครับ สวยนะครับหมากต้นนี้ นี่ครับหมากต้นนี้สวยมาก ดูนะครับต้นที่ติดรางวัล ต้นนี้เหรียญเงิน
เก้าเจ็ดมีป่ะ
ต้นนี้ สนนะครับ
อันนี้เลยเก้าเจ็ดไอ้แก้วมันทำหมด
สน โอเคอ๋อนี่ อันนี้ นี่ต้นนี้นะครับ มะนาวเทศใช่ไหม อันนี้ เหรียญเงินนะครับเหรียญเงิน สวยมาก โอ้เหรียญเงินนะครับ นี่ครับเหรียญเงิน อันนี้ เหรียญเงินเหมือนกันนะครับต้นนี้แพนด้า สวยมากนะครับสวยมากจริงๆเหรียญเงิน อันนี้ก็เหรียญเงิน อ่าตะโกต้นนี้ อันนี้มาอาจารย์ไม่แน่ใจได้เหรียญเงินนะครับดีใจด้วยดีใจกับ เจ้าของไม้ทุกท่านนะครับที่ติดรางวัล ต้นนี้โมกต้นนี้นะครับผมก็จ้องไว้อยู่นะสวยมาก อันนี้ได้เหรียญ อันนี้ได้เหรียญเหรียญทองแดงนะครับสวยสวยสวย ต้นนี้ อันนี้เหรียญเงินนะครับโมกต้นนี้ สวยมากครับนี่ครับอยู่ข้างกันเลย รางวัลอยู่ข้างกันนะครับ สวยมากเหมาะสมอย่างยิ่ง อ่าพี่หนุ่มกลับแล้วครับ
ทยอยเก็บครับ
ทยอยเก็บอ๋อครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เหรียญเงินนะครับ เหรียญเงิน สวยครับสวย ดูนะครับต้นนี้ อ่าเหรียญทองแดงนะครับเหรียญทองแดง เหรียญทองแดงสวยครับโมก ส่วนมากโมกติดรางวัลเยอะนะครับ มี แอล บี สวย ต้นนี้นะครับ โอ้เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับเหรียญทอง ดูครับต้นนี้เทียนทะเลต้นนี้ เหรียญทองนะครับสวยมาก
อันนี้มะขามที่พิเศษนะแล้วก็ตามด้วยมะขามหมายเลขห้าครับกรมมอเตอร์ไซค์ขอนแก่นครับ ชมรมบอนไซขอนแก่นครับ โอเค
สวยนะครับเทียนทะเล
ตามด้วยโพพี่นกครับคุณวิสุทธ์
คือสวยจริงๆยอมรับเลยต้นนี้ยอดเยี่ยมด้วย
หมายเลขสิบสี่ฮะคุณวิสุทธ์
ทุกอย่างสมบูรณ์หมด อันนี้เหรียญเงินนะครับต้นโมก โอ้ ดูนะครับสวยงามอลังการ
ครับตามด้วยคุณวิสุทธ์นะครับคุณวิสุทธ์ยกมือครับคุณวิสุทธ์คนไหน
อลังการมากนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อคิวจากขอนแก่นนะครับแป๊บนึง ตามด้วยสนทะเลนะฮะ
สวยมาก
คุณสนชลบุรีครับหมายเลขสามสิบสาม
อ๋อมาดูโอเค มาดูต้นนี้นะครับ
อันนี้คุณวิสุทธ์คุณวิสุทธ์
โครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตามด้วยสนทะเลฮะ
อันนี้
คุณสนครับคุณสน
สวยนะครับต้นนี้
คุณสนยกมือหน่อยครับมายังฮะ
อันนี้โครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ
คุณสนไม่มาผมข้ามนะครับ
รางวัล ต้นนี้นะครับ
ต่อไปหลินซานก่อหินนะคุณนนทยาครับ
อ๋อ
คุณนนทยาครับ
ก็ ต้นนี้นะครับเหรียญเงินนะครับ
อาพี่นนท์มาแล้วตามด้วยสนทะเลฮะคุณสันติ
กล้วยน้ำสวยมากอันนี้ได้เหรียญเงินนะครับ
บอนไซครับ
เหรียญเงิน
สนทะเลปิดท้ายนะ คุณสันติ
อันนี้ ต้นนี้คือ อันนี้ได้เหรียญทองแดง
นะมาแล้วฮะหมายเลขหกนะครับ
อันนี้เหรียญทองแดง
หมายเลขบัตรน้อยคุณลำไยนะครับ
สวยมากนะครับ โอ้แต่ต้นนี้ละเอียดมากนะครับสวยมาก
โอเคเพื่อการรวดเร็วนะครับขอบคุณอาจารย์ประดิษฐ์มากๆเลยนะครับประธาน
อาจารย์กลับแล้วเหรอ
ชมรมสุพรรณบุรีบอนไซคลับนะครับ ลำดับ
สวยสวยครับ เหรียญทองแดง สวยสวยอลังการ
ลำดับต่อไปนะครับไม้โครงสร้าง
นี่ อันนี้โครงสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้นนี้ ต้นนี้ผมมองฐานไว้ก็สวยมากนะต้นนี้ สมควรได้รางวัลนะครับสวยมากสวยมาก อันนี้ก็โครงสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห
ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณสุทธิพงษ์รัตน์กาทองครับตัวแทนเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สวยมากนะครับ
ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเลยครับเพื่อมอบรางวัลไม้โครงสร้างแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม้โครงสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต้นนี้ได้รางวัล
ครับ นะครับท่านเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีครับคุณสุทธิพงษ์กาทองครับ นะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
ต้นนี้นะครับแฮมหน้าเหรียญทองแดง
ให้เกียรติมอบรางวัลไม้โครงสร้างแปดสิบเปอร์เซ็นต์
นะครับสวย
นะครับ ลำดับแรกหมายเลขสามสิบสี่ครับต้นเทียนทะเลครับคุณพิวระยองสองรางวัลเลยนะสามสี่สามสามนะฮะ
สวยมาก
คุณพิวระยองครับ
ไงพี่เหรอ โอ้ติดรางวัลเลย เหรียญเงินนะครับอันนี้ไม้บอนไซสตอรี่นะครับ สวยๆไม้สวยๆเต็มเลย พี่ส่งกี่ต้นแล้วเนี่ย
นะครับตามด้วย
ส่งสาม
เวป้าฮะคุณเอก
ติดสองเลย
คุณเอกรัศมีครับ
อ๋อ สวยสวยสวย
ครับพี่
อันนี้นะครับ ไม้ผิดบอนไซสตอรี่นะครับบอนไซสตอรี่
นะครับต่อไป
สวยมากเหรียญเงิน ต้นนี้ ไม้โครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ติด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับได้รางวัล โอเค ขอบคุณครับ อันนี้ก็ รางวัลนะครับสน ไม้โครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้อันนี้ก็รางวัล ไม้โครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสร้างได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ต้นนี้ก็ โครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับรางวัล อันนี้โครงสร้าง แปดสิบ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รางวัล
ตามด้วยคุณจ๊อบบอนไซนะครับ เบมม่าไหมเบมม่าไมซ่าครับ หมายเลข
อันนี้ไม้โครงสร้าง แปดสิบ นะครับ ไม้โครงสร้าง แปดสิบ ก็ติดรางวัลหลายต้นนะครับ ไม้โครงสร้าง อันนี้เหมือนกัน ต้นนี้ก็ โครงสร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มะขามสวย อันนี้เหรอของพี่
อ่าอันนี้ของพี่แดงครับพี่แดงโมเดิร์น
อ๋อพี่แดง อ๋อ พี่แดงนะครับ ติด ไม้โครงสร้าง แปดสิบ สวยๆครับ สมกับรางวัล
โมเดิร์นบอนไซครับโมเดิร์นบอนไซ ครับครับ เดี๋ยวถ้าผิดมาเปลี่ยนได้นะฮะใบประกาศนะครับตอนนี้ก็รับกันไปก่อนนะครับ โมเดิร์นบอนไซครับอยู่ไหมครับ อันนี้อะไรฮะ โมเดิร์นใช่ไหมโอเคโอเครับผิดเลย
อันนี้ นี่ครับต้นนี้ สนนะครับ ไม้โครงสร้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยมาก เดี๋ยวก็จะให้ดูเฉพาะต้นที่ติดรางวัลนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ติด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ นี่แพมหน้าต้นนี้ ต้นนี้ก็ติดรางวัลนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับขอบคุณ ท่านสุธิพงศ์มากๆนะครับลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญมอบรางวัลไม้โครงสร้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียนเชิญดรประสิทธิ์เวชประสิทธิ์ครับหัวหน้าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติครับผม
นะครับต้นนี้นะครับเหรียญเงิน ตะโกอันนี้ เหรียญเงินนะครับ ตะโก เหรียญเงิน
ครับลำดับ เอ่อเป็นโมกเวียดนามครับเป็นโมกเวียดนามโมเดิร์นบอนไซ
อันนี้ ต้นนี้ว่าอะไรนะครับต้องติดรางวัล ต้นนี้เหรียญทองแดงนะครับได้เหรียญทองแดง
ครับ
สวยนะครับ
ครับ
ดูไกลๆสวยมาก หม่อนต้นนี้ไม่ติดนะครับ
นะครับโมกเวียดนามฮะโมเดิร์นบอนไซนะครับ
อันนี้ โอ้ของ
เอารับไปแล้วเหรอโอเค
ลุงจรัญนะครับติด
งั้นเทียนทะเลฮะคุณพุทธบอนไซครับ
ลุงจรัญนะครับ
เทียนทะเลครับคุณพุทธบอนไซ
ติดรางวัลนะครับ แล้วก็ต้นนี้ครับ
ไกลก่อนไกลครับต้นไกลคุณชัยวัฒน์ครับต้นไกล
ต้นนี้เหรียญทองแดงนะครับ
คุณชัยวัฒน์ครับ
ต้นนี้เหรียญทองแดง ปล่อยหนูนะครับ
แล้วก็ตามด้วยไกลแดงครับคุณเอกสระบุรีครับ
อ้าว ปล่อยหนูนะครับต้นนี้สวยมาก ติดรางวัล นี่นี่
ครับตามด้วยคุณเอกสระบุรีครับไกลแดงครับ
อ๋อนี่นะครับ อันนี้ต้นนี้
ครับแล้วตามด้วย
เหรียญทองแดงนะครับ
คุณสันติครับต้นเพมมานะครับ
เหรียญทองแดงสวยมากนะครับเข็ม
ต่อจากคุณเอกตามด้วยคุณสันติครับ
อันนี้ก็ เหรียญทองแดงนะครับโมกต้นนี้ สวยนะครับ
คุณสันติครับ
เหรียญทองแดงนะครับ
คุณสันติอยู่ไหมครับ
ยินดีด้วยครับยินดีกับทุกท่านเลย นี่ครับสวยมากดูรวมๆนะครับ
ต่อจากคุณสันติคุณพิวัฒน์ครับคุณพิวัฒน์ทวีโชคครับ คุณพิวัฒน์ทวีโชคนะครับ
ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เทียนทะเลนะครับติดเหรียญทองแดง
เอาพี่เอกเชิญด้วยพี่เอกคุณพิวัฒน์
สวยมากนะครับ สวยๆวันนี้คณะกรรมการทำงานหนักนะครับ
ครับปิดท้ายด้วยคุณเบิร์ดครับคุณเบิร์ด ธนาเทศครับ
นี่เหรียญเงินนะครับ เหรียญเงิน ตะโก สวยมาก
ครับปิดท้ายด้วยคุณเบิร์ดครับ
อันนี้นะครับ
ครับทางคณะผู้จัดงานนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านดรประสิทธิ์เวชประสิทธิ์นะครับหัวหน้าสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติมากๆนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมอบรางวัล
ต้นนี้น้ำพรม น้ำพรมนะครับ ติดรางวัล
ลำดับต่อไปนะครับ
นะครับสวย นี่มะขามต้นนี้นะครับ ดูมะขามต้นนี้นะครับ
ครับลำดับต่อไปนะครับ
ต้นนี้นะครับได้
ขออนุญาต
เหรียญเงินนะครับ ต้นนี้เหรียญเงิน
พี่ชัยนะครับ คุณชาญชัยชาว
นี่ครับ
ชาวห้วยหมากนะครับ ขึ้นมอบรางวัล
สวยมาก
บนเวทีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณชาญชัยนะครับ ท่านเป็นประธานชมรมบอนไซ ภาคกลางนะครับ
นี่ครับมะขามติดรางวัลนะครับต้นนี้ติดรางวัลสวยมากสมควร
นะครับแล้วก็เป็นประธานชมรมบอนไซจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ขึ้นมอบรางวัลไม้ดีเด่นในแต่ละทรงนะครับ
ติดรางวัล โอเค ครับ โอเคครับ อันนี้ก็ให้ชมดูนะครับ ไม้ติดรางวัล อันนี้ก็จะเป็นการพิธีมอบ รางวัลนะครับ นี่ครับ บรรยากาศก็จบลงไปด้วยดีนะครับ โอเคครับ ก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัลนะครับ แล้วก็ ใครที่จะสร้างก็ สร้างกันต่อไปนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ TONO Channel สวัสดีครับ